พี่น้องครับ บัดนี้พี่น้องเลิงนกทาและไทยเจริญ จะได้พบกับขุนพลของพรรคภูมิใจไทย ที่ท่านนั้นเป็นบุคคลสำคัญที่จะมาพบกับพี่น้อง ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับท่านสุภชัยใจสมุทรโฆษกพรรคภูมิใจไทยครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง ชาวเลิงนกทา และไทยเจริญที่เคารพทุกท่านครับ ร้อนไหมครับ ผมก็ร้อนเหมือนกัน ผมร้อนกว่าเพราะหน้าผมเนี่ยปะทะกับแสงอย่างเต็มๆแต่พี่น้องหันหน้ามาทางนี้ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงครับ ผมทนได้ครับ เพียงแต่อยากจะฟัง สิ่งที่ได้ชื่นใจว่าพี่น้อง จะเลือกเบอร์สิบหก พิกิตศรีชนะ เลือกภูมิใจไทยเบอร์สิบหกแค่นี้ร้อนก็ทนครับ ปกติหน้าขาวครับ เวลาอยู่คนเดียวนะ แต่ถ้าต้นตระการมาเมื่อไหร่เนี่ยเฮ้อ ผมก็ชิดซ้าย พี่น้องครับ วันนี้ต้องขอบคุณพี่น้อง ที่ได้มาฟังการปราศัยของพรรคภูมิใจไทย พวกเรา เป็นพรรคการเมืองที่ตั้งขึ้นมาไม่นาน เพราะฉะนั้นก็จะต้องมาอธิบายความให้พี่น้องได้เข้าใจถึงเรื่องราว ที่ผ่านมาและสิ่งที่เราจะทำ ผมเป็นโฆษกพรรคภูมิใจไทยครับ ผมมีหน้าที่ที่จะต้องอธิบาย ความเป็นมาเป็นไปของภูมิใจไทย ต่อพี่น้องต่อสื่อมวลชน เพราะฉะนั้นพี่น้องอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะคนนี้เคยเห็นหน้าบ้าง ตอนที่ผ่านมาก็อาจจะจำไม่ได้เพราะพี่น้องอาจจะไปมัวดูเรยาอยู่ แต่วันนี้หลังจากนี้เป็นต้นไป พี่น้องก็คงอาจจะได้เห็นผมมากขึ้น แต่นั่นไม่ใช่เป็นเรื่องที่ผมอยากมาบอกแล้วครับแต่สิ่งที่สิ่งที่ผมอยากจะมากราบเรียนต่อพี่น้องที่นี่ ในฐานะที่พี่น้อง มีผู้แทนใน รอบที่ผ่านมาที่ชื่อพิกิตศรีชนะ ผมจะมาบอกว่าในฐานะที่ผมเป็นกรรมการบริหารพรรคภูมิใจไทย ซึ่งมีหน้าที่ที่จะต้องดูแลรับใช้ บรรดาสสทั้งหลาย ในการที่จะรับเรื่องของสสแต่ละคนที่มาบอกว่าพี่น้องประชาชนในเขตเลือกตั้งของสสนั้น มีปัญหาเรื่องอะไรเนี่ย ผมอยากจะกราบเรียนกับพี่น้องเลิงนกทาไทยเจริญว่าสสพิกิตศรีชนะ เป็นสสเพียงไม่กี่คน ที่ทุกสัปดาห์ ทุกอาทิตย์ที่มีการประชุม ของที่พรรคสสพิจิตรจะมีเรื่องที่ติดไม้ติดมือมายื่นกับกรรมการบริหารพรรคมายื่นกับหัวหน้าพรรคมายื่นกับรัฐมนตรีของพรรคอยู่ตลอด ว่าในเขตเลือกตั้งของสสพิจิตรเขตไหนมีต้องมีเรื่องราวที่จะต้องขอความช่วยเหลืออย่างไรบ้าง ที่เล่าที่บอกกับพี่น้องก็เพียงจะบอกว่าสสพิจิตรเป็นคนหนึ่งที่ขยัน เป็นสสคนหนึ่งที่ตั้งใจทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน และผมเชื่อว่าสองปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ย พี่น้องก็ได้เห็นเป็นที่แน่นอนว่าสิ่งที่ผมพูด เป็นความจริง วันนี้พี่น้องเลิงเก่าเลิงใหม่ ถนนสี่เลน สะพานใหญ่ๆ สามสี่ จุดกว่าจะมาถึงตรงนี้กิโลสองกิโลครึ่งเนี่ยนะครับ เกือบหกสิบล้านบาทสส พิกิตก็เอามา ไปประสานรัฐมนตรีโสพลสารัมซึ่งเดี๋ยวท่านก็จะมา เอามาจนได้สสพิจิตรไม่ใช่พิกิตไม่ใช่เป็นกรรมการบริหารพรรค เป็นสสธรรมดาคนหนึ่ง แต่เอามาได้ ผมเองผมเป็นกรรมการบริหารพรรคผมยังไม่เคยได้แบบสสพิกิตได้ เหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมครับ เหตุผลเพราะพรรคเองจะพิจารณาตามความตั้งใจของสสที่ทำงาน ผมอยากจะบอกว่าไม่ใช่ใครทุกคนสสทุกคนในภูมิใจไทยที่จะได้ แต่เหตุผลที่ได้เพราะเราเห็นว่าเขาขยัน เขาตั้งใจทำงานเพื่อประชาชนจริงๆเขาตั้งใจทำเขาตั้งใจขอแล้วตื้อ ตื้อตื้อตื้อจนเราก็ต้องให้ แต่ผมบอกว่าเขาเองเขายอมตื้อผมรับหลังก็นึกในใจก็ด่าเหมือนกัน บอกไอ้สสนี่ขอไม่หยุดเลยเว้ย แต่ก็ต้องให้ เพราะเขาตั้งใจทำงานให้กับประชาชนอันนี้คือยกตัวอย่างง่ายๆเห็นกับตาพี่น้องไทยเจริญก็อย่าโกรธนะครับแต่ถนนปลอดฝุ่นจำนวนมากมายก็ไปเยอะแยะผมบอกว่าเขาเป็นคนที่ตั้งใจทำงานให้กับประชาชน สิ่งหนึ่งก็คือที่ผมเห็นก็คือว่าสสพิกิตไม่ใช่เป็นคนที่ วางมาด เอาจริงเอาจัง ผมเห็นที่ เห็นที่ที่พรรคแล้วเจอที่สภา ก็เห็นว่าเขาเป็นคนธรรมดาธรรมดา และผมทราบด้วยว่าเขาก็ติดดินมากก็สัมผัสกับพี่น้องประชาชนแบบติดดินผมเห็นสสพิกิตก็แต่งตัวอย่างเงี้ยเมื่อกี้เนี่ยก็ยังเจอแบบนี้ผมก็ยังแปลกใจว่าพิกิตมีเสื้อตัวเดียวเปล่าวะ ทำไมยังใส่เสื้อตัวเดิมๆเดิมๆอยู่ แต่นี่คือแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ติดยึด เขาไม่ติดยึด สิ่งที่ผมมองก็คือว่าพิกิต เป็นคนที่ติดดินตั้งใจอาสาเพื่อพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นรูปแบบหล่อไม่หล่อไม่รู้ขอให้ได้ เงินมาพัฒนาในพื้นที่ของตัวเองพิกิตก็มีความสุขแล้ว เพราะฉะนั้นเสื้อตัวเก่าก็พร้อมที่จะใส่ พี่น้องครับสสพิกิต เป็นคนเดียวในสภามั้งครับ ที่ไปเป็นกรรมาธิการ หรือพูดง่ายๆก็คือเป็นคนไปพิจารณาเรื่องงบประมาณแผ่นดินของประเทศที่ปีหนึ่งประมาณสองล้านล้าน